นิยายเสียงเรื่องเทวิกาที่แปลว่าเทพธิดาบทที่เก้า นักร้องจำเป็น สวัสดีค่ะคุณวิสาร ฉันอยู่ที่โรงแรมธาราธรณีค่ะ จริงๆกำหนดกลับบ่ายนี้ แต่คุณเมคินเลื่อน ตอนนี้ฉันอยู่ในห้องอาหารค่ะ เสียงดังนิดหน่อย มีงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้า คุณเมคินน่าจะอยู่ที่ห้องพักของเขานะคะ แต่ไม่ได้อยู่ใกล้ฉัน คุณวิสารลองโทรหาเขาดูนะคะ กลับวันไหน ฉันก็ยังไม่รู้ค่ะ ถ้าคุณจะโทรหาเขา ช่วยถามให้ฉันด้วยนะคะว่า ตกลงฉันต้องนอนค้างที่นี่คืนนี้ หรือเตรียมตัวกลับคืนนี้ รบกวนถามให้ฉันหน่อยนะคะ ฉันจะได้เตรียมตัวถูก ตอนนี้ฉันออกมากินข้าวเย็น นั่งอยู่ในงานเลี้ยง ทางนี้เสียงดนตรีดังมากเลย แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อแผนเปลี่ยน เทวิกาก็ต้องขนของเข้าห้องเหมือนเดิม เจ้านายเธอเซ็นเอกสารเสร็จ ก็เดินผ่านหน้าเธอไปเลย ไม่แม้จะบอกว่า จะให้ทำอะไรต่อ คะ คุณวิสาร ขอบคุณมากนะคะ ที่กรุณาถามให้ เท่านี้แหละค่ะ ที่ฉันอยากรู้ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่พนักงานเยอะ ผู้จัดการโรงแรมดูแลฉันอยู่ค่ะ สบายดี โอเคนะคะ ขอบคุณที่โทรกลับมาบอก เสียงดังมาก สวัสดีค่ะ จริงๆ ผู้จัดการจะจัดอาหารให้เธอต่างหากในห้อง แต่หญิงสาวคิดว่าไม่จำเป็น เธอไม่ได้เป็นคนพิเศษมากกว่าคนอื่น เป็นแค่เลขาเจ้านายที่แสนจะธรรมดา จะถูกไล่ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้ หญิงสาวเตรียมตัวกลับห้องเพื่อพักผ่อนเมื่อกินข้าวเสร็จ คุณเทวิกาคะ เจ้านายเชิญให้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ คะ เทวิกาแปลกใจที่อยู่ๆเลขาของผู้จัดการ มาเชิญเธอขึ้นร้องเพลง อะไรกัน อะไรอีกเนี่ย เมื่อคืนก็ให้นวด นี่เขาจะให้เธอทำทุกอย่างหรือยังไง หญิงสาวถอนหายใจ พร้อมกวาดสายตามองคนทั้งห้องอาหาร คนเยอะ งานเลี้ยงขอบคุณลูกค้า เจ้านายเธอเขานั่งอยู่โต๊ะหน้าเวที ขนาบข้างด้วยสาวชุดแดง สุดแสนเซ็กซี่ ขาแทบจะเกยกัน ไม่น่าเชื่อว่าคนหน้าตาแบบเขาจะมีผู้หญิงมากมาย แต่นั่นแหละ มีเงินทำอะไรก็ได้ ไม่หล่อขอให้มีเงิน สโลแกนของสาวๆบางคน คุณเทวิกาคะ ไปเถอะค่ะ ทุกคนรอคุณอยู่ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าคุณเทวิกาเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้ อยากฟังแล้วล่ะค่ะ อะไรที่เธอทำไม่ได้เทวิกา ถึงจะกังวลกับเรื่องที่สนามกอล์ฟ ว่าจะโดนทำโทษยังไง แต่เวลานี้ อะไรก็ทำไปเถอะเทวิกา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หญิงสาวเดินอ้อมไปหลังเวที ดีที่วันนี้เธอใส่เสื้อเชิ้ตทรงทำงานแขนยาว กางเกงสแล็ก แต่งหน้านิดหน่อยปล่อยผม คงไม่แย่เท่าไหร่หรอกน่า เทวิกาเลือกร้องเพลงยุค เก้าสิบ ดูว่าในห้องน่าจะมีคนรุ่นนี้เยอะกว่าวัยรุ่น เพลงที่เธอเลือกต้องร้องและเล่นกีตาร์ หลังจบเพลงแรก เสียงปรบมือดังสนั่นลั่นห้องอาหาร ถูกใจคนในห้องมาก มีเสียงให้ร้องต่ออีกเพลง เทวิกาเลือกร้องเพลง ลูกกรุงที่เธอชอบเป็นพิเศษ เพลงนี้ไม่ต้องใช้กีตาร์ ภาพที่หญิงสาวกำลังร้องเพลงบนเวทีขนาดย่อม สะดุดตาทุกคนในห้องอาหารมาก รูปร่างที่สูงโปร่ง ดูสวยเท่ เมื่อยามที่เล่นกีตาร์ นักดนตรีบางคนเล่นเครื่องดนตรีได้ แต่ไม่ถนัดร้องเพลง แต่เทวิกามีพรสวรรค์ ทั้งเล่นทั้งร้อง พร้อมกันได้หมด เธอเล่นได้ทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้า หลังเพลงจบ มีทั้งหนุ่มทั้งแก่ไปให้รางวัลนักร้องคนสวย ที่หน้าเวทีเยอะมาก บางคนก็ขอเพลงต่อ รู้สึกว่าจะถูกใจลูกค้ามาก สองเพลงผ่านไป เทวิกาเกรงใจ เธอหันไปมองที่เมคิน เขาส่งสัญญาณให้เธอร้องต่อได้ ประจวบกับลูกค้าขอเพลงเร็วขึ้นมา นั่นทำให้เทวิกาต้องร้องต่อ เธอเลือกเป็นเพลงเร็ว พอเสียงดนตรีขึ้นครบวง เหล่าบรรดาลูกค้าก็ออกมาเต้นหน้าเวที เป็นที่สนุกสนาน เธอร้องต่ออีกเพลง และขอบคุณทุกคน ปล่อยให้วงดนตรีเล่นต่อไป ก่อนจะลง หญิงสาวน่าจะได้ทิปจากลูกค้า เยอะมาก เธอไปมอบให้กับนักดนตรีทั้งหมด ไม่เอามาเลยสักบาท เทวิกาเริ่มจาม เพราะได้กลิ่นบุหรี่ และเริ่มจามหนักมาก หญิงสาวขอตัวกลับห้องเพื่อพักผ่อนเลย ไม่ลืมที่จะขอยาแก้แพ้ไปด้วย คุณเทวิกาไหวไหมคะ ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะแพ้มากขนาดนี้ เดี๋ยวดิฉันหยิบยาแก้แพ้ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เทวิกานั่งจามอยู่หน้าห้องอาหาร ที่คนด้านใน ถ้ามองออกมาด้านนอกก็สามารถมองเห็นชัดเจน ขอโทษนะครับ ไม่สบายหรือเปล่าครับ เห็นจามตั้งแต่ลงจากเวทีแล้ว เออ ค่ะ พอดีดิฉันแพ้ควันบุหรี่ แย่จังเลยนะครับ ผมมีเพื่อนที่แพ้แบบคุณ ขอให้หายเร็วๆนะครับ ขอบคุณมากค่ะ มาแล้วค่ะคุณเทวิกา ถ้ากินยาแล้วไม่ดีขึ้น เรียกดิฉันได้นะคะ นี่ค่ะ นามบัตรดิฉัน โทรตามเบอร์นี้เลย ขอบคุณมากนะคะ ดิฉันขอตัว เทวิกาพูดไปด้วยจามไปด้วย ไม่ลืมที่จะหยิบทิชชู่ที่โต๊ะติดมือไป ขอให้หายเร็วๆนะครับ คุณเทวิกา ดำรงส่งเสียงดังตามหลังเทวิกาไป คุณครับ คุณเทวิกานี่เป็นนักร้องประจำวงดนตรีที่นี่เหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ คุณเทวิกาเธอเป็นเลขาของคุณเมคิน เจ้าของโรงแรมนี้ ปกติเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ บังเอิญตามเจ้านายมาทำงาน ดิฉันขอตัวนะคะ ดำรงนักธุรกิจหนุ่มวัยสามสิบห้าปี ก็โสดมานาน เขาได้รับเชิญมางานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าคืนนี้ เขาเห็นเทวิกาตั้งแต่นั่งกินข้าวแล้ว เขาสนใจ เทวิกาสวยแบบที่เขาชอบ กิริยาท่าทางหน้าตาถูกใจเขาหมดทุกอย่าง และยิ่งเห็นเธอขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนเวที ยิ่งสะกดเขา และเขาก็เป็นอีกคนที่ไปมอบรางวัลให้กับเธอหน้าเวที ให้มากกว่าทุกคนด้วยซ้ำ คิดไว้แล้วว่าคงไม่ใช่นักร้องธรรมดา ข้อมูลที่ได้มา ไม่ยากที่เขาจะสานต่อ ดำรงเดินกลับเข้าไปในห้องอาหาร เขาถูกใจเทวิกามากๆ ชื่อก็เพราะ ดูน่าจะเข้าหายาก บุคลิกไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป แน่นอน ตั้งแต่เขากระซิบให้เลขา เชิญเทวิกาขึ้นร้องเพลง คิดไว้ไม่ผิด เด็กนั่นทำได้ดี ลูกค้าชอบมาก โดยเฉพาะพวกผู้ชาย ไอ้หนุ่มที่เดินตามเด็กนั่นออกไปข้างนอกนั่น ดูทีท่าว่าจะชอบเทวิกามาก เขาเห็นทั้งถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ ไหนจะรางวัลอีก ได้แบงค์พันไปหลายใบเลย แต่เขาก็เห็นเด็กนั่นยื่นเงินรางวัลที่ได้ให้นักดนตรีทั้งหมด แล้วรีบเดินออกไป เห็นไกลๆว่าจามตลอดเวลา เลขาผมไปไหนแล้วคุณ เขาสอบถามผู้จัดการโรงแรมเมื่อพบกันในห้องน้ำ คุณเทวิกาจามมากเลยครับ เห็นเลขาผมบอกว่าเธอแพ้ควันบุหรี่ แต่ให้ยาไปทานแล้ว กำชับไปแล้วว่าถ้าเป็นหนักให้โทรหา ขอบใจมาก เปิดห้องให้ผมอีกห้องนะ อย่าให้ใครไปรบกวน ผมจะพักผ่อน ห้ามบอกใครทั้งนั้น ถ้าคุณผุษดีถามก็บอกไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็กลับไปเองแหละ แค่นี้นะ ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อน เขาไม่ลืมที่จะโอนเงินให้กับผุษดี แค่เห็นจำนวนเงิน ผุษดีก็ไม่มีปากเสียงแล้ว ขี้คลานจะกลับคืนนี้ เทวิการีบอาบน้ำ อาการแพ้ควันบุหรี่ของเธอกลับมาอีกครั้ง ทั้งแสบจมูกและน้ำตาไหล ขณะนี้ห่างจากคนที่สูบแล้ว ก็ยังมีอาการคันตา คันคอ คันเพดานปาก คันใบหู คัดแน่นจมูกอีก ทำให้เธอนอนไม่ได้ จามตลอด น้ำมูกก็ไหล อาบน้ำสระผม เสร็จแล้วก็กินยาแก้แพ้สองเม็ด แต่ก็เอาไม่อยู่ การจามบ่อยๆ ทำให้เธอเหนื่อยมาก นี่เป็นสาเหตุที่เธอเลิกร้องเพลงในร้านอาหาร เสียงโทรศัพท์บนหัวเตียงดังขึ้น เทวิกาถอนหายใจ จะมีใครนอกจากเจ้านายเธอ สวัสดีค่ะ หญิงสาวจามขณะที่รับสาย มาที่ห้องฉันหน่อย ห้องที่เขาบอกไม่ใช่ห้องที่เขาพักเมื่อคืน เทวิกายังเป่าผมไม่แห้ง แต่ต้องรีบไปพบเขา เธอไม่อยากคิดเลยว่าเขาจะให้เธอนวดให้อีก หรือจะมีอะไรมากกว่านั้น หญิงสาวควานหากล่องกระดาษทิชชู่ ขณะที่ตัวเองนั่งเงยหน้ามองเพดานห้อง ยังไม่ทันที่จะลุกจากโซฟา ประตูห้องก็ถูกเปิดเข้ามา หญิงสาวเหลือบตามองเขา ขอโทษที่ไปช้าค่ะ ยังจามไม่หยุดเลย พูดได้แค่นั้นเทวิกาก็จามต่อ ภาพที่หญิงสาวนั่งเงยหน้าบนโซฟา น้ำตาไหลน้ำมูกไหล สลับกับอาการไอจาม จนต้องเอากระดาษทิชชู่อุดจมูกไว้ สลับข้างกัน ทิชชู่หมดไปแล้วสองกล่อง แถมใส่ถุงผูกปากไว้เรียบร้อยอีกสองถุง เห็นผู้จัดการบอกว่าเธอแพ้ควันบุหรี่ แล้วต้องทำยังไงถึงจะหาย เมคินเปิดห้องใหม่ ใกล้ๆห้องของเทวิกา อยู่ๆเขาก็รู้สึกเบื่อผุษดีขึ้นมา หลังจากที่อยู่ด้วยกันเกือบสองชั่วโมง เขาได้ยินเสียงเทวิกา ทั้งไอทั้งจาม ได้ยินเสียงที่รับสายแล้ว ไม่รอให้เธอเดินไปหา ต้องมาเสียเอง ตอนอยู่ที่ไร่ เด็กนี่บอกว่าได้กลิ่นบุหรี่ น่าจะจริง คนที่แพ้ควันบุหรี่ คนสูบ สูบไกลแค่ไหน ลมพัดมาก็ได้กลิ่น เขาเริ่มเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องเหลวไหล อย่างที่เขาเคยพูดกับวิสาร ต้องมีคนบุกรุกเข้ามาใกล้บริเวณบ้านเขาแน่ๆ เมคินส่งข้อความไปหาวิสาร ให้จัดเวรยามรอบบ้านเขา และบ้านท้ายสวน เขาเริ่มรู้สึกเป็นห่วงบ้าน แต่คนที่ทั้งไอทั้งจามอยู่ตรงนี้ล่ะ ต้องทำยังไง อยู่ๆเขาก็ทำอะไรไม่ถูก เทวิกาหลับตา สูดหายใจลึกๆ นั่งตัวงอ เพราะเหนื่อย อยู่ๆก็ลุกเร็ว เปิดประตูห้องด้านหลังออกไป เหมือนเพิ่งนึกได้ว่ามีระเบียง หญิงสาวถลาออกไปนั่งซุดตัวอยู่กับระเบียงห้อง ตรงนี้ลมโชย อากาศปลอดโปร่งกว่าในห้องมาก ให้ฉันช่วยอะไรได้บ้าง ต้องทำยังไง ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ อาการจะค่อยๆหายไปเอง ฉันกินยาแก้แพ้ เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่พรุ่งนี้คงจะตื่นสาย ดิฉันกินยาไปสี่เม็ด ปากก็บอกเขาว่าดี แต่ก็ยังมีอาการจาม คันตา น้ำมูกไหลไม่หยุด เมคินทำได้แต่ส่งทิชชู่ให้เธอ เกือบสี่สิบนาทีได้ ที่เทวิกามีอาการแบบนั้น การจามและไอมากๆทำให้เธอเหนื่อย หญิงสาวปล่อยตัวนอนราบไปกับระเบียงห้อง เพราะนั่งไม่ไหวแล้ว โชคดีจริงๆ ที่ตรงนี้ลมโชยตลอดเวลา อาการจามเริ่มทุเลาลงแล้ว แต่น้ำมูกก็ยังไหลไม่หยุด หญิงสาวรู้สึกตัวตลอดเวลา แต่เธอบังคับตัวเองให้หยุดจามไม่ได้ พอเริ่มดีขึ้นก็เหนื่อยมาก เธอต้องอาบน้ำอีกรอบและนอน ภาพที่หญิงสาวนอนหงายหลับตา เอาทิชชู่อุดจมูกเปลี่ยนไปมานั่น ทำให้เมคินใจอ่อนลง จากที่รู้สึกหงุดหงิดกับท่าทางอ่อยผู้ชายของเด็กนี่ เขาติดใจนายดำรงนั่น ขณะเทวิกาเข้าห้องมาแล้ว นายนั่นยังไปแอบถามเรื่องของเทวิกากับผู้จัดการโรงแรม เสน่ห์แรงนักนะ เขาแค่อยากรู้ว่าเด็กนี่ไปพูดอะไรให้นายคนนั้นติดใจ เขาไม่ชอบมันจะเสียงาน กับนายถาวรนั่นอีก เขายังไม่ได้จัดการ ไม่ใช่แค่นายดำรงนั่นคนเดียว ยังมีอีกหลายคนที่สนใจเด็กนี่ เขามองตาเขาก็รู้แล้ว ป่านนี้คงไปสอบถามพวกพนักงานกันให้วุ่นวายแล้ว คนตัวต้นเหตุมาไม่สบายอยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้วิวดีอยู่ชั้นห้า โรงแรมติดเขา เป็นช่องลมพอดี ทำให้ไม่มียุง อากาศกำลังดี เสียงคนจาม เงียบไปแล้ว แต่เทวิกาก็ยังไม่ลุก หายใจแรงเพราะคัดจมูก เมคินกอดอก เขานั่งที่เก้าอี้ที่มีอยู่เพียงตัวเดียว หันมาอีกที เทวิกาก็นอนนิ่งหลับไปแล้ว เขาได้ยินว่า เด็กนี่กินยาแก้แพ้เข้าไปแล้วสองเม็ด และกินอีกสองเม็ด ผสมกับอาการจามและไอเข้าไปด้วย เกือบสองชั่วโมง คงเหนื่อยมากถึงได้เผลอหลับไป อยู่ๆเทวิกาก็ดีดตัวลุกขึ้นมานั่ง จนทำให้เมคินสะดุ้งเล็กน้อย เขาคิดว่าเด็กนั่นหลับสนิทไปแล้ว ยังคิดว่าจะทำยังไง จะปลุกดีหรือจะอุ้มเข้าไปข้างในดี ทะลึ่งลุกพรวดพลาดขึ้นมาแบบนั้น ฉันดีขึ้นแล้วค่ะ เหนื่อยจริงๆ ไม่ได้เป็นแบบนี้มานานมากแล้ว เลยยังไม่ชิน ในห้องนั้นให้สูบบุหรี่ได้ด้วยเหรอคะ ไม่น่าเลย นี่ถ้าไม่ได้ลมตรงนี้ช่วย ฉันแย่แน่ๆเลย เทวิการ่ายยาว หายใจยังมีอาการเหนื่อยหอบมาก เพราะเสียพลังไปเยอะ คุณเมคินจะใช้อะไรฉันเหรอคะ พูดแล้วก็ยังเอนตัวราบไปกับระเบียง ตอนนี้เธอเหนื่อยอยากนอนมาก ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก อยากนอนมากๆค่ะ ถ้าจะลงโทษ หรืออะไรก็ตาม ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ เข้าห้องได้แล้ว เขาเดินกลับเข้าไปในห้อง และหันกลับมา เทวิกายังนั่งอยู่ที่เดิม อะไรของเธอนักหนา ชักช้า มานี่ เทวิกาที่กำลังยันตัวเองให้ลุกขึ้นยืน เหมือนกับว่าเธอโดนเหวี่ยงหัวหมุน หญิงสาวหลับตา เมื่อร่างของเธอลอยขึ้นไปอยู่บนลำแขนแข็งแรงนั่น ไม่มีแรงดิ้นหรอก ตอนนี้อยากหลับมาก เมคินอุ้มร่างบางนั่นเข้ามาด้านในห้อง ใช้เท้าเขี่ยประตูปิด เขาวางร่างของหญิงสาวลงบนที่นอน หญิงสาวพลิกตัวไปกอดหมอนข้าง และหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย เมคินเดินกลับไปล็อกประตู เขากลับมายืนดูคนที่นอนอยู่บนเตียง ที่ตอนนี้นอนท่าเดิมที่เขาวางลง ตะแคงกอดหมอนข้าง หลับสนิทจริงๆ เขาเหลือบไปเห็นทิชชู่ กองเต็มถังขยะ ในถุงพลาสติกใหญ่อีกสองถุง ผูกปากเรียบร้อย เหลือบไปเห็นซองยาแก้แพ้ เด็กนี่กินยาแก้แพ้สี่เม็ด และจะตื่นเวลาไหน แค่เม็ดเดียวสำหรับเขาก็ง่วงมากแล้ว ต้องล้างท้องไหมเนี่ย และถ้าปล่อยไว้คนเดียวจะอันตรายไหม แต่มาคิดดูอีกที เขาก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เด็กนี่มีอาการแบบนี้ ความที่เขาหมั่นไส้ อารมณ์ขุ่นมัวกับเรื่องที่หยุดสนามกอล์ฟ ยังกวนใจเขาอยู่ เขาแค่อยากแกล้งให้เกิลร้องเพลงแค่นั้น ก็เห็นว่าร้องเพลงและเล่นกีตาร์ได้ แม่รู้นี่ว่าเด็กนี่แพ้ควันบุหรี่ แม่รู้ก็ไม่ผิด ในใบสมัครงานไม่ได้บอกนี่ว่า แพ้ควันบุหรี่